แตกแล้วครับเมื่อวานนี้ 3 ตัวหน้าช่องที่วางไว้ให้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเอเวอร์ตันเซลตาวีโก้แล้วก็แบ็คพูลนะครับก็มาครบมาเต็มมาแบบเต็มระบบเลยพี่ในตามหน้าช่องไปเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันแต่ในครอบครัวของเรานะครับก็แตกกันเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านตัวเน้นโคตรเข้มชุดเข้มจัดที่วางไว้ให้นะครับก็มาครบมาเต็มเลยพี่ในอยู่ในครอบครัวเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันหรือว่าใครนะครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์นะครับก็ทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่นะครับสมาชิกเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนวันนี้ครับเหมือนเดิมครับมี2คู่ครับมาให้เลือกเชียร์กันเหมือนเดิมครับคู่แรกครับคู่ระหว่างนาโปลีครับวันนี้เปิดบ้านมาก่อนทางด้านฟิออเรนติน่าครับก็คู่นี้กำแพงเปิดนาโปลีครับเป็นต่ออยู่ที่ปปาตากลมครับก็ผมมองว่านาโปลีครับได้เล่นในทีมนี้ครับแรงจูงใจน่าจะมากกว่าแน่นอนครับบวกคุณภาพทีมตอนนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบเลยยิ่งเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครมาแล้ว5เกมติดครับวันนี้ครับผมเชื่อว่านาโปลีครับน่าจะเอาชนะฟิออเรนติน่าไปได้อย่างแน่นอนครับแล้วก็เข้าไปรอชิงชนะเลิศเลยวันนี้ครับก็ให้เลือกเชียร์ไปที่นาโปลีได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างวิชล่าครับวันนี้เปิดบ้านกันทางด้านสปอร์ติ้งลิสบอนครับก็คุณที่กำแพงเปิดให้สปอร์ติ้งลิสบอนครับเป็นต่ออยู่ที่1ช่วงตัวปปาครับก็ผมมองว่าลิสบอนครับอาจจะเป็นเกมนอกบ้านก็จริงนะครับแต่คุณกำลังเตะพวกเขาเนี่ยถือว่าสมบูรณ์แบบเลยบอกฟอร์มตอนนี้นะครับถือว่าร้อนแรงเลยก็5เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครมาแล้ว5เกมติดครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าสปอร์ติ้งลิสบอนครับมีแน่1ประตูครับให้ไปลุ้นเม็ด2ได้เลยวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่สปอร์ติ้งลิสบอนได้เลยสรุป2ทีมวันนี้ครับชอบไปทางนาโปลีแล้วก็สปอร์ติ้งลิสบอนครับจัดให้2คู่แบบเน้นๆกันไปเลยหรือว่าพี่ไหนนะครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์นะครับก็ทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่นะครับสามารถคลิกเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนวันนี้ครับสโลแกนเดิมครับวิเคราะห์ไม่นานตำนานตลอดไปครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอทุกท่านเชียร์บอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ